ครับเมื่อได้เวลาพอสมควรนะครับ เวลาประมาณ 9:30 น.ครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับก็ได้ ขึ้นมา นั่งต่อหน้า สรีระสังขาร ขององค์หลวงปู่นะครับ ในการนี้ก็มี หลวงปู่โสมสุจิตโตครับวัดพระพุทธบาทภูพานคำ อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับมาเป็นประธาน ในครั้งนี้นะครับนอกจากนั้นก็มี หลวงพ่อ สุชินปริปุณโณนะครับหลวงพ่อ สำรวยตายโน หลวงพ่อลายพระอาจารย์นิธิพระอาจารย์สมควรพระอาจารย์วิเชียรนะครับ พระอาจารย์สุชินก็ เป็นตัวแทนคณะสงฆ์ครับขอโอกาสหลวงพ่อโสมเป็นผู้กล่าวคำขอขมา ต่อองค์หลวงปู่นะครับต่อสรีระสังขารหลวงปู่เป็นภาษาไทยว่า ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีที่ ลูกหลาน ทั้งพระสงฆ์และ ฆราวาสได้เคยล่วงเกินต่อหลวงปู่ ประมาทพลาดพลั้ง ขอหลวงปู่จงงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้น ไม่ให้มีเป็นบาป ต่อลูกหลานเพื่อเป็นการ สำรวมระวัง ในการต่อไปขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองในพุทธศาสนา ต่อไปในอนาคต หลังจากนั้น คณะสงฆ์ ก็ กราบ นมัสการองค์หลวงปู่นะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ กราบนมัสการหลวงปู่3 ครั้งนะครับ เป็นการถวายความเคารพก่อนที่จะ อัญเชิญ สรีระสังขารของ องค์ท่าน จากศาลาการเปรียญไปยัง จิตกาธานในวันนี้นะครับ ก็ หลังจากที่ กราบนมัสการแล้วนะครับ หลวงพ่อสุชินก็ขอโอกาสเป็น ตัวแทนคณะสงฆ์ ในการนำ คณะสงฆ์และศรัทธาญาติโยม กล่าวคำขอขมาต่อองค์หลวงปู่ เป็น ภาษาบาลีนะครับ ด้วย การกล่าวว่าการตั้งนะโม3จบพร้อมกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาเถเรปมาเดนะ ดาวาระตะเยนะกะตัง สัพพังอัปปะลาทังขมะตุโนพันเต มหาเถเรปมาเดนะ ดาวารตะเยนะกตัง สับบังอัปปะลาทังขมตุโนภันเต มหาเถเรปมาเดนะ ดาวารตะเยนะกตัง สับปังอัปปะลาทังขมตุโนภันเต ซึ่งในการกล่าวคำขอขมานี้นะครับสำหรับตัวแทนพระภิกษุสงฆ์ที่เป็นพระเถระมหาเถระที่อยู่ทางด้านหน้าพรรษามากก็จะเป็นผู้ที่ ถือ ดอกไม้ธูปเทียนเครื่องสักการะนะครับ เป็นตัวแทนของพวกเราทุกคนในการกล่าวคำขอขมาองค์หลวงปู่นะครับ ซึ่งพวกเราศรัทธาญาติโยมและก็ผู้ที่อยู่ทางไกลก็สามารถน้อมจิตร่วมขอขมาพร้อมกันกับพ่อแม่ครูอาจารย์ในครั้งนี้ไปด้วยนะครับ หลังจากที่ ครูบาอาจารย์ท่านได้ขอขมาองค์หลวงปู่แล้วนะครับ ท่านก็ได้ นำ ดอกไม้ธูปเทียน เครื่องสักการะต่างๆนะครับ ไป วางไว้ทางด้านหน้า สรีระสังขารขององค์หลวงปู่ เพื่อเป็นการ บูชาองค์หลวงปู่เป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะนำสรีระสังขารขององค์ท่านจากศาลาการเปรียญที่มีการบำเพ็ญ กุศลโดยการสวดมนต์ทำวัดไหว้พระทุกวัน แล้วก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาแสดงพระธรรมเทศนาทุกวันนะครับ เป็นการปฏิบัติบูชา องค์หลวงปู่ในทุกๆวันนะครับ เป็นการตอบแทนคุณของหลวงปู่ ที่ท่านได้เมตตาอบรมสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหานะครับ ให้รู้จักทานศีลภาวนา ตลอดจนศีลสมาธิปัญญานะครับ โอเค เป็นการปฏิบัติบูชาตอบแทนคุณขององค์ท่านนะครับ หลังจากที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ได้วางเครื่องสักการะเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็ได้ กราบนมัสการองค์หลวงปู่3 ครั้งนะครับ เป็น ภาพที่สวยงาม เรียบร้อยสวยงามมากครับ น่าประทับใจมากนะครับ ก็เสร็จพิธีการขอขมาขององค์หลวงปู่แล้วนะครับ